สวัสดีค่ะ เฟิร์สจากบริษัท NNT Organize นะคะ และวันนี้ค่ะ เฟิร์สพามาอยู่ที่โกดังสต็อกถังจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วันนี้นะคะเรามีภารกิจนะคะ มาฉีดพีโฟมสต็อกถัง 200 ลิตรกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเลือกใช้พีโฟมแบบชนิดไม่ลามไฟนั่นเองค่ะ และการทำงานในวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะทีมงานของเราก็กำลังเริ่มทำการฉีดพีโฟมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเฟิร์สจะพาเข้ามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ ข้อดีของการฉีดพีโฟมนะคะ ถังจะไม่บุบไม่ยุบตัวค่ะ ถังนะคะฉีดแล้วสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลกรัมต่อใบค่ะ พีโฟมนะคะมีความหนาแน่นนะคะ ได้มาตรฐานค่ะไม่ดูดซึมน้ำด้วยค่ะ และที่ลูกค้า request มานะคะ เป็นพีโฟมแบบกันไฟนะคะ ซึ่งจะไม่สามารถ ติดไฟได้นั่นเองค่ะ เป็นพีโฟมพิเศษนะคะ ซึ่งอายุการใช้งานของพีโฟมนะคะ มากกว่า 10 ปีค่ะ และนี่ก็คือประโยชน์ของการฉีดพีโฟมในวันนี้ค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ทีมงานของเราก็ได้ทำการฉีดพีโฟมใส่ถังพลาสติกขนาด 200 ลิตรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจฉีดพีโฟมใส่ถังพลาสติกแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุ่นลอยน้ำต่างๆนะคะ ทุ่นแพบ้านพักแพกระชังปลานะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะเฟิร์สต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปของเราต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เฟิร์สและบริษัท NNT Organize ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ